สวัสดีค่ะ วันนี้ อ่าอ่านเจอบทความบทความหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับไข่แดงนะคะ ก็จะมาอ่านให้ฟังว่าจริงๆแล้วไข่แดงไม่ใช่ผู้ร้ายค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เห็นเวลามีคนลดน้ำหนักลดไขมัน หรือแม้แต่ว่าลดคอเลสเตอรอลทั้งหลายก็คือจะชอบพูดว่า กินไข่แดงแล้วไม่ดีจะทำให้คอเลสเตอรอลสูง จะทำให้ไขมันสูง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนเหมือนรักสุขภาพก็จะเขี่ยไข่แดงทิ้งไป กินแต่ไข่ขาว เพราะถือว่าไข่ขาวมีโปรตีนสูง แต่จริงๆแล้วอ่ะไข่แดงถ้าเป็นไข่ที่สำหรับฟักตัวนะคะ ก็คือไข่แดงมันก็จะเป็น ส่วนที่จะเติบโตเป็นลูกไก่เป็นลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนของไข่แดงอ่ะก็จะมีพวกสารอาหารเยอะมาก เยอะกว่าไข่ขาวอีกนะคะ งั้นเราก็มาดูกันว่าจริงๆแล้วอ่ะสารอาหารที่มีอยู่ในไข่แดงมีอะไรบ้าง อย่างเช่นวิตามิน บี วิตามิน เอ โฟเลต โคลีน และบรรดาเกลือแร่ต่างๆ แคลเซียม และธาตุเหล็ก ระยะหลังมาเนี่ยมีงานวิจัยออกมายืนยันชัดว่าสามารถทานไข่แดงได้ทั้งใบอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ฟอง โดยไม่มีอันตรายใดๆ และที่สำคัญเนี่ยยังช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอล ตัวดีนะคะ ตัว เอช ดี แอล อะค่ะ ช่วยเพิ่มเลซิทินที่ช่วยป้องกันการจับตัวของไขมันที่ผนังหลอดเลือด ช่วยบำรุงประสาทและก็สมองอีกด้วย เพราะฉะนั้น เราก็หันมาทานไข่แดงกันนะคะ อย่าไปเขี่ยทิ้งเลยค่ะ ประโยชน์เยอะขนาดนี้ เสียดายแย่เลยค่ะ แต่ว่ามันก็มีปริมาณที่เหมาะสมว่า เราจะทานยังไงให้เหมาะสม เขาบอกว่าปริมาณที่เหมาะสมในในการทานไข่ก็คือ เด็กตั้งแต่ หก ปีขึ้นไปสามารถทานได้วันละ หนึ่ง ฟอง สำหรับคนทั่วไปในวัยทำงานสามารถทานได้ สามถึงสี่ ฟองต่อสัปดาห์ แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สามารถทานได้ หนึ่งถึงสอง ฟองต่อวัน และสำหรับผู้สูงอายุสามารถทานได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ฟอง หรือตามคำแนะนำของแพทย์ อันนี้ก็คือทานได้ทั้งไข่ขาวไข่แดงนะคะ ไม่ต้องเขี่ยทิ้งนะคะ เผื่อว่าเพื่อว่าคุณจะได้ไม่พลาดสารอาหารที่สำคัญของไข่แดง วันนี้ก็นำมาฝากแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ